เราเริ่มจากเมษก่อนเลยครับเป็นไงฮะเมษ
ราศีเมษผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษ หลังสงกรานต์ไปแล้ว ในวันสงกรานต์เนี่ยสิบสามเมษายนเนี่ยดาวอาทิตย์จรเป็นมหาอุดทับชะตามหาอุดเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มหมายถึงว่าตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนปีนี้ไปถึงสิบสี่พฤษภาใครเกิดระหว่างนี้นะลูกใครคลอดนะ มีดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด
อืม
แปลว่ารุ่งโรจน์เจอจรัสรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นไปดูในดวงคนที่ประสบความสำเร็จเลยมักจะเกิดสิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาทั้งอดีตนายกมหาเศรษฐีเยอะแยะเลยและที่สำคัญคือในระหว่างนี้ดาวพฤษฎีโคจรเข้าทับเรือนชะตาชาวราศีเมษมาตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนปีที่แล้ว
อืม
จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนปีนี้ดังนั้นจึงเป็นจุดแห่งการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงพัฒนาโอกาสในความหวังแต่พอหลังจากวันที่สามสิบเมษายนไปแล้วนั้นดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายไปอยู่สู่เรือนการเงินการคลังของราศีเมษหนึ่งปีแปลว่าจะรวยติดจรวด
อืม ครับ
จะมีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จมีโชคลาภในการทำมาหาได้มั่นคงเพราะคนเกิดราศีเมษถ้ารู้แบบนี้นะ
ครับ
ที่กำลังทำอะไรอยู่แล้วยังไม่แน่ใจตะลุยสุดกำลังคุณจะรวยสุดฤทธิ์จากนี้หนึ่งปีฟันธง
อุ้ยอย่างนั้นเลยนั่นไงโอ้โหมีทองแล้วอย่างอย่างราศีเมษเรื่องความรักเป็นไงฮะ
เออ ดีเลยคือหนุ่มคนเราเนี่ยเมื่อมีเงินมีทอง เศรษฐกิจดีธุรกิจดีเรื่องความรักจำเป็นหรือไม่
อืม
จำเป็นหรือไม่ก็ได้ถูกต้องไหม
ไม่จำเป็นก็ได้อ่า
คนจนคนไม่มีเงินคนสิ้นไรไม่ตอกใครจะรัก
อืม
มีเงินเดี๋ยวนี้จะเอาแบบไหนก็ได้
อุ้ย
เอ้าจริงไหมล่ะ
เดี๋ยวคนเขาจะไม่ว่าเหรอเอ้าทำไมเราเขาไม่มีตังค์คนไม่มีความรักเหรอ
เออมันเรื่องจริงไหมมันเรื่องจริงไหมนี่มันเรื่องจริงนะ
เออ
ว่าก็ว่าไปสิมันจริงนี่ห้าสิบสองแล้วนะผ่านชีวิตมาเยอะ
ขอให้มีเงินเท่านั้นแหละ
มีเงินเท่านั้นแหละถ้าคุณไม่มีเงินนะคุณสิ้นไร้ไม่ตอกจะไปจีบใครจะเงินไม่มีเลี้ยงข้าวเงินไม่มีดูแลเขามันจะสุขได้ยังไงอันนั้นมันเพ้อเจ้อ
หมดสมัยแล้วสำหรับกัดก้อนเกลือกิน
หมดสมัยแล้วสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน
อุ้ย
ถ้ามีเงินนะแล้วมีเงินแล้วรักกันนะมันก็ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเดียวกันมีความสุขจะกินอยู่ใช้เพราะนั้นเรื่องความรักนะมันจะตามมาในเรื่องฐานะสำหรับราศีเมษว่าจากนี้ราศีเมษถ้ายังไม่มีใครอยากจะมีได้เลย
นั่นไง
อืมหรือถ้าเกิดมีแล้วยังไม่ได้แต่ง
อืม
ก็ปีนี้จากวันที่สามสิบเมษายนคุณจะรวยไปหนึ่งปีจะแต่งพฤษภามิถุนาเอาเลยสมหวัง
เออ เออเออเออเอาโอเค
อืม
นั่นคือราศีเมษนะฮะ